สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Kaiju Reverse ต่อจาก part ที่แล้วเลยที่ผมต้องฟาร์มตัวนี้ให้ถึงเลเวล ห้าสิบ จะได้เอาไปปลดล็อกคิริว พอถึง ห้าสิบ แล้วผมจะได้ไปฟาร์มเอิ่มเจ้ากอซิลล่าสองพัน เพื่อที่จะได้ พอได้มา พอเอิ่มฟาร์มกอซิลล่าสองพันแล้วเนี่ย เราจะไปฟาร์มเงินด้วยเจ้าเอิ่ม Final War เพราะว่าตัวนั้น damage แรงแล้วอะผมชอบ ปูด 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 ผมคิดว่าผมต้องไปโตเกียวฟาร์มไปเลย ย่า มาแล้ว แองกิลัส อยากเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว Final War คนนั้นเขาช่วยผมจากอันเจ้า เอิ่ม เจ้าสองพัน คือตัวนั้นเนี่ยเขาช่วยผมอะครับ คือแบบกำตามสนองมากแต่ดันอันกอซิลล่าสองพันสิบสี่ เขาเนี่ยเข้าใจผิดว่า ผมกับ Final War เนี่ยทำร้ายเด็กแต่จริงๆแล้ว ก็คือเด็กมาทำร้ายผม <laughs> คือเขาไม่ใช่เด็กหรอกตัวนั้นราคาตั้งสองหมื่น งับ นี้ฟู งับ อย่า Final War ตกอยู่ในอันตรายผมจะช่วยเขา Final War อยู่ไหนแล้ว นั่นมันคิริวจากเกาะเอิ่มเกาะที่ผมเกิด นี่ คือผมไปฟาร์มก่อนที่จะมา เล่นให้ท่านผู้ชมดูอีกเหมือนกับ part ที่แล้วอะที่มาฟาร์มตอนที่แบบ ไม่ได้ถ่ายคลิป ยา เยี่ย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  วันนี้เอาสักประมาณเอิ่ม ประมาณ สิบหกเอ้ยยี่สิบหกเลเวลนั่นไงพี่ Final War เขาช่วยผม เฮ้ย Final War ตกอยู่ในอันตรายสวยแล้ว เขาโดนไล่ล่า นี่ คนไฟ คนนี้แหละที่มาสู้กับผมกับไฟนอลวอร์เนี่ย อือ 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 กับ อือพี่ไฟนอลวอร์ผมไม่ไหว เอะ ไฟนอลวอร์ฝากต่อด้วยนะ เดี๋ยวผมเกิดที่เมืองโตเกียวเท่าไหร่ ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่ไฟนอลวอร์ไม่ตายแน่ นั่นไงว่าแล้ว อู้พี่ไฟนอลวอร์เก่งมากเลยค่ะ เขาไม่เก่ง เฮ้ยนึกว่าฆ่าตายไปแล้ว นี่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  นี่ นั่นแหละ นั่นแหละ คนฉีดใส่เขาฉีดยาอัลติเมทเบลด กันโรคเอิม โรค โรคอัลติเมทเบลดเร็วๆว้าอ้าอ้าวผมขึ้นไม่ได้ อ้า อียา อ่าขึ้นยากจังเลย อียาโอเค ผมไม่ได้เล่นกับพี่นะ เมื่อวานผมก็บอกว่าเป็นลูกคนเดียว อียา ฮ่า ยา ไฟนอลวอ สองพันสี่ตัวนั้นอยู่หรือเปล่าครับ อ้อคาดได้แล้ว โอเคสงสัยไฟนอลวอเขาฟาร์มอยู่ จับตาดูเขาไว้ดีๆว่ามีใครรังแกผมจะได้ไปช่วย นี่คือคำขอบคุณจากตอนที่เขาช่วยผม คือ ไฟนอลวอเขาเห็นผมแบบโดนอันกอซิล่าสองพัน ฆ่าเนี่ย แล้วเขาก็มาล้างแค้นให้ตอนที่ผมตายแล้วอะ แล้วพอผมเกิดอยู่ที่โตเกียวแล้วผมเห็นอันกอซิล่าตัวนั้นมันวิ่งหนีอะไรสักอย่างก็คือวิ่งหนีเขา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะไฟนอลวอหายไปไหนนะ ไฟนอลวอ นายบังอาจทำคนไฟนอลวอย่าคนไฟ ทำลายตึกออกก่อนนี่แน่นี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 ่บังอาจบังอาจฆ่าคุณไฟนอลวอ อันนั้นบทในดอนบอล ยา มาสิ ฮิโก้จะตุย เพลงก็อดซิลล่า ตื้อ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  ฮิโก้ตื้อตื้อ หืม โอ้ย นี่ไงพี่ไฟนอลวอร์ <laughs> เจอแล้ว ลองใส่ข่าวก่อนเนี่ยขอบคุณมากครับเฮ้ยคนนี้ผมจำได้ เขามาไล่ผมนั่นแหละ สู้สู้ นี่ เฮ้ยเขาเข้าใจผิดอีกแล้ว อันนี้คนละคนกับคนที่เข้าใจผิดนะ เอื้ออ้าโดนลุมเอื้อ โอเคผมจะไม่จับจับตาเฝ้าเขาอีกแล้วผมจะหนีเขา พอช่วยก็ฆ่าผมเนี่ย งงกับคนในเซิร์ฟนี้จริงๆเลย คือผมไปดูคลิปทุกคนมาแล้วเนี่ยคือคลิปทุกคนเขาโชคดีมากมีคนช่วยแล้วก็มีคนติดตามเยอะแต่ผมอะ มี เอฟ ซี แค่คนเดียว คือ เอฟ ซี เขามาเล่นกับผมนะไม่ได้มาบ้านผมแต่บังเอิญเจอ เขาช่วยผมคือ เอฟ ซี เขาเป็นเอ่อ เป็น เขาชื่อว่า เค เค เขาเป็นเจ็คจากัว เก้าสิบห้าเมตร ส่วนผมก็เป็น Final War แหละ ตั้งแต่ตอนที่อันคิริวมันยังไม่ได้อัปเดตเข้ามา มาไหน โอ้ skin เฉยๆตกใจหมดนึกว่าเป็น เทอร์โบกัสซิลา เฮ้ย Final War มาแล้วโอ้ยโอ้ย หนีแล้ว เห็นว่าอัน Final War มันสู้ทุกตัวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไร บาย โอ้ย น่ากลัว ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยครับบ๊ายบายมันนั่นมันอะไรนะก่อนจบกันไปผมขอยิงใส่ตัวนี้ก่อนยายายา